สวัสดีครับ วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงรอยต่อของปีใหม่ โดยเฉพาะเดือนธันวานี้ นะครับผูกดาวตามเดือนก็มองว่า ดวงดาวหรือนพเคราะห์ในช่วงท้ายปี 66 มี ราศีหรือมีดวงดาวที่เด่นๆอยู่ 3 ราศี ราศีแรกมองไปที่ราศีตุลมีพระศุกร์เป็นเกษตร ราศีที่2นะครับก็คือราศีมังกร ราศีมังกรนี่ก็ ขับนวางออกมาแล้วนี่พระเสาร์เป็นมหาอุด มหาอุดก็คือชื่อเสียงโด่งดังความสำเร็จแต่ว่า พระเสาร์นี่พัก แล้วก็พระเสาร์ไปเกาะ ก็เรียกไปเกาะเทสาตรีฤกษ์ หมายถึงว่า จะได้อะไรมาก็ต้องเดินทางสุดท้ายเลย ราศีที่3ก็คือราศีพิจิกมีพระอังคารเป็นเกษตร ฉะนั้นในช่วงรอยต่อของปี 66 โดยเฉพาะ ในช่วงวันที่1ถึง31ธันวาคมนี้ก็จะมีเรื่องเด่นๆมาเล่าให้ท่านทั้งหลายทราบ แล้วก็ มีข้อมูลทางโหราศาสตร์มาฝากนะครับ เอาประเด็นแรกมาดูเรื่องของราศีตุล ราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนี้พระศุกร์ กลุ่มลัคนาหรือมาอยู่ราศีตุลเป็นเกษตร พระศุกร์มาจากอลิ อลิก็คือราศีพฤกษ์แต่ว่าดาวดวงใหญ่มีพฤหัสเล็งลัก แล้วก็ ข้างหน้าก็จะมีพระอังคารเป็นรายได้ ประเด็นแรกมาดูราศีตุลว่าในช่วงท้ายปี 66 มีอะไรเด่นๆบ้าง เอาประเด็นแรกก็คือคนราศีตุลนี่ก็คือเป็นนักเดินทาง คนสมัยก่อนก็คือขุดทอง การขุดทองก็คือไปแสวงหาเงินหาโชคหาทรัพย์หางาน หาความสำเร็จที่ หัวเมืองต่างๆหรือต่างจังหวัด บางคนมีกำลัง ดาวสุภะ ดาวสุภะก็คือการเดินทางระหว่างประเทศเรื่องความสุขมีกำลังพอก็อาจจะ เดินทางไปต่างประเทศ หรือไปแสวงความสำเร็จอยู่ต่างถิ่นต่างแดน การขุดทองนี้ก็คือว่าชาวราศีตุลใช้ความพยายามมานาน แล้วก็ ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลลึกๆว่าสิ่งที่ตนเองกำลังทำอยู่นะ เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จ ชั่วโมงนี้พระศุกร์กุมลักษณ์พฤหัสเล็งลักษณ์พฤหัสเล็งลักษณ์นี่ก็ถือว่าเป็นดวงที่ ดีมากหลังจากที่พระราหูยกออกวันที่17 ตุลาที่ผ่านมา ฉะนั้นเรื่องการเงินเด่นการขุดทองสิ่งที่รอคอยการขุดทองในที่นี้ก็คืองานเงินความสำเร็จที่ได้จากต่างถิ่น แล้วก็ท่านจะได้ ยาวไปถึง ครึ่งปีหลังเพราะว่าพระเสาร์นี้ไม่ขยับพระเสาร์พักก็แสดงว่าทำไป ได้ผลประโยชน์ไป ในบางเรื่องบางอย่างก็ต้องรอคอย แต่ บนการรอคอยหรือได้บางอย่าง ในจังหวะ ช่วงรอยต่อของปีใหม่นี้ ท่านต้อง ออกจากบ้านออกจากที่อยู่อาศัย ออกจาก สถานที่เป็นบริเวณบ้านเกิดเมืองนอนหรือที่ อยู่ที่อาศัยเดิมออกไปแสวงโชคไปเสี่ยงโชคหาเงินหาทรัพย์หางานหาความสำเร็จฉะนั้นสมกับที่รอคอยประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนี่ก็คือชาวราศีตุลนี่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เพราะว่า ก่อนเดือนตุลาชาวราศีตุลก็ คิด ต่างๆนานา ว่าเขาจะรักเราจริงไหมเราจะรักเขาจริงไหมจะอยู่กันยืดไหมจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้ไหม อะไรทำนองนี้ในเมื่อพระศุกร์มากุมรักทุกอย่างอยู่ที่ท่านเพราะว่าพระศุกร์ก็คือ เงินชีวิตคู่ความสำเร็จความสวยงามและ ความเป็นอะไรครับ เป็น ปาต้องโก คือสามารถตัดสินใจได้เลยสิ่งที่ยืนยันหรือสิ่งที่จะบอกได้อย่างก็คือเรื่องของพฤหัสพฤหัสเล็งรักเนี่ยถ้าคนเข้ามาขอดวงเรื่องการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ ถือว่าดวงขึ้น ได้คนได้ ความรัก ได้ใช้ชีวิตคู่ตามความประสงค์ฉะนั้น ชาวราศีตุล จังหวะนี้ช่วงนี้ จากนี้ไปหาเดือนอะไรครับไปหาเดือนเมษาท่านต้องตัดสินใจเลือก อนาคตกับคนที่ท่านรักหนึ่งเงินมี สอง เป็นมิตรแท้ คำว่ามิตรแท้ในที่นี้ดูพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี้อยู่เรือนที่11แต่ว่าดาวลอยไปปรากฏอยู่เรือนสัชชะไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสเล็งรักดาวสามดวงนี้ก็สามารถบอกได้ว่าท่านต้องตัดสินใจเรื่องการใช้ชีวิตคู่แล้วล่ะ มีเวลาอยู่ในมือก็จากนี้ไปจากธันวาไปหาสงกรานต์ ประเด็นที่สองนะครับคือมีเสน่ห์เลือกอนาคตกับคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกับท่านได้ เข้ามาในฐานะมิตรและเป็นคนดีมีความรู้พฤหัสเล็งรัก เป็นดาวสุภเคราะห์พระศุกร์กุมรักเป็นดาวสุภเคราะห์พระอาทิตย์ลาภะสัจชะอยู่บ้านพฤหัสแสดงว่ามิตรคนนี้เจ๋งแล้วก็6116เอื้อมถึงกันเขาเรียกว่าคู่สมพล151ก็คือราศีธนู5ก็คือเมษเขาเรียกว่า คู่มิตรที่ยั่งยืนนะครับ ประการที่3 อาการที่3ก็คือเรื่องของงาน งานที่ว่านี้เป็นงานที่กัมมวินาศกัมมวินาศนี้ก็มาดูตัวกัมมะว่าปัตตนิมนะสุภกัมมะขับนวางออกมาเนี่ยพฤหัสอยู่เรือนกัมมะ แสดงว่า เป็นงานที่สำคัญเป็นงานที่มีค่าตอบแทนสูงเป็นงานที่ยั่งยืนและเป็นงานที่ตรงกับความสามารถ ฉะนั้น คู่ให้ตัดสินใจ งานมีรายได้มี ความสำเร็จมีการสนับสนุนแล้วก็ ตรงกับสายงานที่ท่านทำหรือมีความสามารถ นี้ก็คือเป็นเรื่องที่ ดี หรือดีมากของชาวราศีตุล เรื่องที่ สี่ก็คือ มีเรื่องบางเรื่องที่ต้องฝาก3 2 3ก็คือ ดาวอังคาร มาจากเมษ3ก็คือพระอังคารเป็นกดุมภะอยู่พิจิกอยู่กับพระพุธ ฉะนั้น3กับ2เล็งกัน พระจันทร์เป็นอุดในช่วงปลายเดือนธันวา ระวังหลงหรือรัก หลงหรือชอบหรือแอบรักแอบชอบกับเพื่อนร่วมงาน การแอบรักแอบชอบกับเพื่อนร่วมงานนี้มาในรูปของการช่วยเหลือ แล้วมา ในจังหวะของความคุ้นเคยความสัมพันธ์และการเกื้อกูล มันจะแปลเป็นความรัก ตรงนี้ ชาวราศีตุลก็พิจารณาดูความเหมาะสมหรือความเป็นไปได้ นะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์เรื่องงานและก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีระวังความรักที่จะเกิดขึ้น ในวงงานเพราะว่าออกมาจากการช่วยเหลือ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือชาวราศีตุลก็คือ สุภ วินาศ คือหมายความว่าคำว่าสุภะก็คือความสุขวินาศก็คือ ตีความว่าเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของมีรายได้พิเศษวินาศตัวนี้ก็คือพระพุธ แต่พระพุธในจังหวะของเดือนธันวานี้มีคำคำหนึ่งซึ่งโหราศาสตร์ที่เขาใช้กันพระพุธเป็นวรโคตมนวางคืออยู่ในนวังอังคารทั้ง ดวงธรรมดาและดวงไส้ในจึงอนุมานได้ว่ามีรายได้นอกเหนือจากงานประจำ นี่คือจุดเด่นของชาวราศีตุล5ประเด็นหลักๆต่อมามาดูลุงชาวมังกร ชาวมังกรนี้จะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง มังกระตัวนี้แปลว่าธาตุดินหรือความมั่นคงแต่ตัวมังกรหรือดาวเสาร์เนี่ย จะไปอยู่ใกล้พระราหูอยู่ในราศีมีนเอื้อมไปถึงพฤหัสอยู่ราศีเมษเอื้อมไปถึงจันทร์เลข2เลข9อยู่ในราศีพฤกษ์แล้วก็มฤตยู ฉะนั้นชาวมังกรเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย มีทั้งเพื่อน มีทั้งคนดีมีความรู้ มีทั้งเงิน และเป็นคนที่มีชื่อเสียง เพราะว่าพระพุธ อยู่ในเรือนที่11ดาวอังคารอยู่ในเรือนที่11เรือนลาภะ ประเด็นแรกก็คือชาวมังกรเนี่ย เปลี่ยนตัวเองเป็นทรัพย์ ทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือเป็นสินทรัพย์ ที่ตนเองใช้ความสามารถ คือพูดภาษาตลาดก็คือเป็น คนที่มีความสามารถอยู่เดิม หรือมี ความรู้ความสามารถที่หลากหลาย แต่ยังไม่ถึงจังหวะที่จะต้องแสดงออก พอได้งานหลักได้งานประจำแล้วก็มี ความถนัด เดิม ที่ตรงกับงานอดิเรกหรือมีความรู้เดิมมีความสามารถเดิมก็เลยนำความสามารถนี้ ไปแลกทรัพย์ก็คือรับทำงานอดิเรก ฉะนั้นมังกรตัวเองเป็นทรัพย์มีทั้งรายได้ประจำและงานอดิเรก ประการที่สองชาวมังกรเนี่ยก็คือแต่ถูกโฉลกกับของมือสองมากเพราะว่า ในระหว่าง ชาวมังกรนั้นนะครับ12 11 10ก็คือพระเสาร์เนี่ยเป็นอุดในเทศาตรี พระเสาร์เป็นอุดอยู่ในเรือนศุกร์ ฉะนั้นนี่ก็ ของมือสองทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นของหมักดองอาหารแห้งอาหารทะเล ของเก่า บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ ของมือสองทุกชนิด สามารถแปลเป็นเงินแปลเป็นทรัพย์แปลเป็นรายได้ ฉะนั้นคนราศีมังกรเป็นจังหวะที่ เอาตัวเองเอาความสามารถที่มีอยู่เดิม ทำทั้ง งานประจำและงานอดิเรก ฉะนั้นเป็นจังหวะความโชคดีของชาวมังกร ประเด็นที่3ความโชคดีของชาวมังกรนี่ก็คือเรื่องของ ที่ดิน ที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ท่าน ใช้ประกอบการนำโชคมาให้ คำว่านำโชคในที่ให้ มาให้ในที่นี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งท่านจะขาย ก็มีกำไร ท่านจะให้เช่าก็ได้ หรือท่านจะ ใช้ประกอบกิจการงานก็ได้พ่วงไปถึง เลขที่บ้านเลขโฉนดหรือสถานประกอบการนั้นจะเป็นสถานประกอบการหรือที่อยู่อาศัยนั้น เป็นที่อยู่อาศัยที่ให้คุณ จะซื้อ ก็ มีกำไร จะซื้อก็ได้ในราคาที่ไม่แพง จะขายก็มีกำไรจะประกอบการเป็นเจ้าของกิจการก็เดินหน้าต่อไปได้ บ้านที่อยู่อาศัยหรือคนที่มาใช้สถานที่นั้นรวมทั้งตัวท่าน ญาติมิตรอะไรต่างๆนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นอะไรครับส่งเสริมหรือมีคุณประโยชน์กับตัวท่านเอง ฉะนั้นบ้านที่อยู่ที่อาศัยญาติมิตร รวมถึงเลขที่บ้านเลขที่โฉนดหรือสถานประกอบการนั้น นำโชคมาให้เพราะว่า พระเสาร์เป็นอุด พระเสาร์เป็นอุดนี้ก็ หลายเดือนเหมือนกัน หลายเดือนเหมือนกันก็จากนี้ไป หา กุมภามีนาพระเสาร์ก็ยังอยู่ฉะนั้นพระเสาร์นี่จะให้คุณช้าแต่ให้คุณนาน แล้วก็ให้คุณเยอะ เรื่องที่สี่ ชาวมังกรเนี่ยนอกจากจะตนเองที่อยู่ที่อาศัย หรือการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วเนี่ยก็ยังมีบางเรื่องที่ดีขึ้นไปอีก แบบเราคาดไม่ถึงก็คือพฤหัสบดีเป็นมหาอุดเล็งลักษณ์อยู่ในเรือนจันทร์ ฉะนั้นเขาบอกว่า เรื่องของการแต่งงานเรื่องการศึกษาเรียนต่อเรื่องของรายได้เรื่องของเงินต่างๆเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โชคดีความได้เปรียบของชาวมังกรนี่ก็คือในดาวลอย ดวงชั้นนอก พฤหัสเป็นมหาอุดเป็นราชาพฤหัสเป็นเทวีโชคในราชา พฤหัสเป็นราชาโชคในเรือนพันธุ พฤหัสเป็นราชาโชคในเรือนพันธุราศีเมษ ขับนวางออกมาหรือดวงไส้ในพฤหัสเป็นมหาอุดในเรือนจันทร์ ฉะนั้น นอกเหนือจากตนเองจะ มีความโชคดีในหลายๆด้านแล้ว คู่ครองว่าที่คู่ครอง ก็ นำโชคมาให้ คือพูดถึงว่าการใช้ชีวิตช่วงนี้ชาวมังกรนอกจากจะมีที่อยู่อาศัย นอกจากจะต้อง ได้ที่อยู่อาศัยสถานที่ประกอบการมีเงินประจำเงินรายได้แล้วเนี่ยคู่ครอง ก็ นำโชคมาให้เพราะว่าพฤหัสเล็งรัก การซื้อการขายความสามารถคือดวงคู่ หรือวาสนาของคนที่มาจะใช้ชีวิตที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนั้นเป็นคนที่ มีความสำเร็จ มีความสำเร็จทางด้านเงินทองชื่อเสียงการศึกษาและก็ สกุลลุนชาติ นี่คือ ความอะไรครับความโชคดีของชาวมังกร ประเด็นต่อมาก็คือ ชาวมังกรเนี่ยมีปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีปากเป็นเอกก็คือพระพุธ อยู่เรือนลาภะ พระพุธเป็นวรโคตมะแปลว่าประเสริฐพุทธคือการค้าการขายการสื่อความการโฆษณาประชาสัมพันธ์ concept ขอโทษ นิยามของพระพุทธท่านบอกว่าเจรจาอ่อนหวานและการค้าให้ทายพุทธเข้าใจพูด เข้าใจขายเข้าใจในการทำธุรกิจ เข้าใจในการติดต่อสื่อสารเข้าใจในเรื่องของ ตลาดเพราะว่าพุทธก็คือการซื้อขายอันนี้ก็คือ ความโชคดีของชาวมังกร อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องที่ สนับสนุนข้อ 1 2 3 4 5 ข้อที่ 6 คือ ชาวมังกร ต้องตัดสินใจ ในการใช้ชีวิตคู่ การตัดสินใจในใช้ชีวิตคู่นี่องค์ประกอบคนหนึ่งมีบ้าน มีที่อยู่ อาศัย เป็นหลักแหล่ง มีญาติสนับสนุนเพราะพฤหัสเป็นราชาในราศีเมษในเรือนที่ 4 นวางดวงไส้ในพฤหัสเล็งรักชาวมังกร ขยับต่อมาเรือน10มีพระศุกร์ พระพุธ ก็อยู่ในเรือนลาภะ พระอังคารก็เป็นเกษตรในเรือนลาภะฉะนั้นองค์ประกอบเหล่านี้ถือว่าชาวมังกรอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะดีถึงดีมาก น้ำหนักอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือพระจันทร์เนี่ยพระจันทร์เป็นอุดในช่วงปลายเดือนธันวา เล็งพระพุธคือการช่วยเหลือเกื้อกูล เล็งพระอังคาร มีศูนย์มีเกตช่วยเหลือในเรือนลาภะ ธรรมดาของคนที่อะไรครับ มีชื่อเสียงมีทรัพย์สินมีเงินทองมีความสำเร็จ ก็ มีคนเข้ามาให้ มารักมาชอบ ในจังหวะของรอยต่อของปี ท่านก็พิจารณาดูความเป็นไปได้ว่าท่านพร้อมหรือยังแต่ตามวาสนาที่อยู่ที่อาศัยมีเงินมีญาติสนับสนุน แล้วก็เข้ามาในฐานะมิตรก็สามารถที่จะ ตัดสินใจแล้วก็เลือกการใช้ชีวิตได้นะครับ ต่อมาชาวพิจิก จุดเด่นก็คือเรื่องของพระอังคาร พระอังคารมาจากอริกุมรัก แล้วก็พระอังคารอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตร ฉะนั้นชาวพิจิกนี้ ธรรมชาติของเขาก็คือคนเข้าถึงเขายาก แต่ชั่วโมงนี้ชาวพิจิก ค่อนข้างจะเปิดใจ เพราะว่า ดาวความรัก ที่ว่านี้ก็คือตัวปุตตะก็คือ พระราหูอยู่ในเรือน พฤหัสบดีในราศีมีน เส้นทางของความรักกำลังสดใส นะครับเพราะว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วก็ มี ความเป็นไปได้ เรื่องของ คนรักความรัก 1ตัวท่านเองมีความมั่นคงเพราะว่าอังคารเป็นเกษตรในราศีพิจิก 2พระพุธเป็นวรโคตมะนวางกุมรัก ก็คำพูดเชื่อถือได้ ผู้ใหญ่เชื่อถือได้ความรักเชื่อถือได้ พระอาทิตย์ กัมมะดาวลอยอยู่ข้างหน้าเป็นกระดุมพระ เงินพร้อม ความจริงใจพร้อมผู้ใหญ่สนับสนุนฉะนั้นท่านต้องเปิดใจเพราะว่าชาวพิจิก ยังมีความรู้สึกว่า ตนเอง ยังจะชอบใช้ชีวิตที่อิสระเพราะว่าดูศูนย์ ก็คือมฤตยูเล็งลักพระเกศเล็งลักแล้วก็พระจันทร์ก็เล็งลักเป็นมหาอุด คือไม่แน่ใจ ว่าคนที่เรารักเขารักเราไหม คนที่เราไม่รักเขาแอบรักเราแล้วก็เมื่อไหร่จะปรากฏอะไรที่มันชัดเจน ฉะนั้นชาวพิจิกต้องพิจารณาแต่ว่าน้ำหนักไปในทางความเป็นไปได้เรื่องการเปิดใจรับฟัง คนที่บอกว่ามีความจริงใจ หรือไม่จริงใจกับท่านตัวท่านเองจะมองเห็นเพราะว่าอังคารเป็นเกษตรพระพุธเป็นวรโคตมะนวางคือว่าประเสริฐเชื่อได้พระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าก็คือ ถึงจะมีความเห็นไม่ตรงกันหรือมีความไม่แน่ใจมีความขัดแย้งอยู่ในใจแต่ว่าความเป็นไปได้ค่อนข้างมากขอให้ท่านเปิดใจ เป็นราศีของการเปิดใจ ที่จะ แสวงหาสิ่งที่ตนเองชอบนะครับก็คือเรื่องของการ มีความรัก แล้วก็ ดูไป ในเรื่องของอนาคตว่าความเป็นไปได้ในการใช้ชีวิตคู่นะในอนาคตเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ประการที่สอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ค่อยๆผ่อนคลายได้รับการแก้ไข ดาวพฤหัส เป็นอริก็คือปัญหาเรื่องครอบครัวแต่ขับนวางดวงไส้ในออกมาแล้วเนี่ย ดาวพฤหัสไปอยู่เรือนจันทร์เป็นมหาอุด ครับ ครอบครัวเริ่มผ่อนคลาย ปัญหาต่างๆภายในเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่อง อะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเงินกับเรื่องสุขภาพ ได้รับการแก้ไขงานตัวกัมมะ พระอาทิตย์ งานนี้เด่นเพราะว่าพระอาทิตย์ อยู่เรือนกัมมะแต่ไปอยู่กระดุมพระ ก็คือได้ทำงาน ในสิ่งที่ตนเองอยากจะทำ หรือทำได้ดีแล้วก็ พระอาทิตย์อยู่เรือนกัมมะมาอยู่เรือนพฤหัสคือ การสนับสนุนเพราะเราเป็นคนที่ อะไรอะไรก็แล้วแต่ชาวพิจิกก็จะเป็นทางการ ข้อ1 4อยู่ด้วยกันนี้จะเป็นเรื่องของทางการ เป็นอะไรที่เป็นทางการมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นวัยวุฒิ คุณวุฒิสูงครับฉะนั้นชาวพิจิกก็กำลังเด่นในช่วงของรอยต่อปีใหม่ ประการที่3ตัวปัตตนินั้นมีพระจันทร์มะเร็งก็คือคู่ครองนำโชคมาให้โชคในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของเขาพร้อม นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยถ้าเป็นชาวพิจิกเขาพร้อมเพราะว่าพระศุกร์อยู่ข้างหลังรัก พระศุกร์อยู่วินาศกับดวงมันก็จะซึมไปถึงพระอังคารในฐานะมิตร พระศุกร์จะโยงไปถึงพระพุธก็คือการปรับตัวเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้ฉะนั้นดาวสี่ดวงพระศุกร์อยู่ราศีตุลอังคารอยู่พิจิกพระพุธอยู่พิจิกพระอาทิตย์อยู่ที่กระดุมพระข้างหน้า นะครับฉะนั้นนี่ก็เรื่องเงินเรื่องงานได้รับการแก้ไขความเป็นทางการความเป็นมืออาชีพของชาวพิจิกนี้ก็จะได้รับความนิยมชมชอบและก็ ผลักดันให้ ประสบความสำเร็จการประสบความสำเร็จเรามาดูดาว3ดวงซึ่งอยู่ในราศีธาตุน้ำ1พระอังคารอยู่เรือนพฤหัส อันนี้ก็คือแผนการเดินเรื่อง การแก้ปัญหา อันที่2ก็คือพฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนจันทร์อยู่ธาตุน้ำเหมือนกันก็คือได้ทำงาน ตามความสามารถ แล้วก็อันที่3ก็คือ พระพุธเป็นวระโคตมะนวางพระพุธเป็นอุตสาหะแสดงว่างาน ครับพูดอะไรเป็นการเป็นงานอังคารเป็นมูระก็คืองานเก่าไม่มีค้าง พฤหัสเป็นกาลีแต่พฤหัสอยู่ในเรือนสี ตามดวงอะไรครับทักษะกลางฉะนั้นทักษะการแก้ปัญหานี้ถือว่าชาวพิจิกยอดนะครับ ความเป็นมืออาชีพความเป็นคนที่มีความสามารถจึงได้รับการยอมรับ ฉะนั้น นอกจากจะมีฝีมือเรื่องงานแล้วคู่ครองก็ยังพร้อม สำหรับคนที่แต่งงานนะครับคู่ครองก็ ค่อนข้างจะพร้อมแล้วก็ประสบความสำเร็จในมุมของเขาแต่มุมของคู่ครองมันก็จะมาส่งเสริมเจ้าชะตาก็คือชาวพิจิกนี้ไม่ ให้วิตกกังวลมากจนเกินไป แล้วก็เดินไปด้วยกันต่างคนต่างก็มีงานต่างคนก็มีรายได้ต่างคนก็มีความสามารถก็เดินตีคู่กันไปฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จในช่วงท้ายปีของชาวพิจิก ต่อมาเงินพิเศษเงินพิเศษนี้ก็ถือว่าพระศุกร์อยู่ข้างหลังลักษณ์พระศุกร์อยู่กับพระอาทิตย์ อยู่ในตำแหน่งเรือนนวางพุธ พระพุธเป็นวรโคตหรือวรโคตมะนวางการค้าการขายการใช้ความสามารถที่มีอยู่แลกกับทรัพย์นอกเหนือจากงานประจำฉะนั้นรายได้พิเศษโบนัสอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวพิจิกกำลังอะไรครับกำลัง ไปได้ดี ต่อมาก็คือมาดูภพปุตตะ1 2 3 4 5พระราหูอยู่ในเรือนปุตตะ ราศีมีนธาตุน้ำ ในดวงไส้ในก็จะมี8290อยู่ในเรือนกระดุมพระ ของชาว อยู่ในเรือนปุตตะของชาวพิจิกก็อนุมานได้ว่า หนี้สิน ที่ค้างชำระหรือมีคนที่กู้หนี้ยืมสินไปก็ได้รับการแก้ไข มีโอกาสได้อะไรครับได้โชค ในที่นี้ก็คงจะเรื่องการชำระหนี้ คงจะเป็นเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัย นะครับฉะนั้นก็ประการแรกถ้าเป็นคนที่อยากจะมีที่อยู่ที่อาศัยกู้เงินจากสถาบันการเงินก็ได้รับการอนุมัติ คนที่มีบ้านช่องห้องหออยู่แล้วก็มีโอกาสได้ปรับปรุงคนที่มีหนี้สินอยู่แล้วก็สามารถชำระหนี้สินได้เพราะว่าพระราหูเป็นเกษตรมีมฤตยูมีจันทร์มีพระเกศอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกระดุมพระ นะครับ ในเรือนราหู เขาเรียกว่า สุดท้ายเลยก็คือเรื่องลูกหลาน ลูกหลานที่ว่านี้ก็คือ มันเป็นเรื่องของอะไรครับ ของ การแข่งขัน เป็นเรื่องของชื่อเสียง เป็นเรื่องที่ได้มาแบบ ไม่คาดคิดถ้าจะว่าไปแล้ว พระราหูอยู่ใน นวังราหูมีพระจันทร์พระเกศมาร่วมด้วย อยู่ในนวังสมโนฤกษ์ มันเป็นฤกษ์ชั้นสองทลิโทฤกษ์สมโนฤกษ์เป็นฤกษ์ชั้นสอง ก็ถือได้ว่าการแข่งขันการสอบแข่งขันชื่อเสียงอะไรต่างๆที่ลูกหลานของท่าน เคยทำกิจกรรมนี้เคยทำเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายปีแล้วแต่ว่าจังหวะนี้สอบได้แข่งขันชนะแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผูกดาวตามเดือนนำมาฝาก ราศีตุล ราศีมังกรและราศีพิจิกช่วงท้ายปี นะครับช่วงท้ายปีฉะนั้นก็ ถือได้ว่า เป็นเรื่องที่ ดวงดาวเคลื่อนย้ายเคลื่อน ไหวนพเคราะห์เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวอยู่ในดวงธรรมดาและดวงระหว่างจักรตามดวงฤกษ์ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวตุลชาวมังกรและชาวพิจิกสิ่งละอันพันละน้อยวันนี้ที่ นำมาฝาก ในหลักโหราศาสตร์ขออวยพรให้ท่านโชคดีและประสบความสำเร็จในช่วงรอยต่อของปีใหม่ ชาวตุลชาวมังกรและชาวพิจิก วันนี้หวังว่าท่านคงได้ประโยชน์ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ